สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับผักแล้วก็เรื่องเล่าที่แปลมาจากนวนิยายเรื่องเรื่องประหลาดในห้องสมุดเหลียวใจกันอีกแล้วเนาะเกริ่นอีกสักนิดหนึ่งละกันนะคะเรื่องประหลาดในห้องสมุดเหลียวใจเป็นนวนิยายที่ประพันธ์ในสมัยราชวงศ์ชิงโดยคุณผูซงหลิงเนื้อหานะคะจะประกอบด้วยเรื่องสั้นเป็นจำนวน400กว่าเรื่องนะคะเท่าที่ผักนับมาแล้วก็ทราบมานะคะมีจำนวน431เรื่องด้วยกันเนาะซึ่งทางเรานะคะจะพยายามมาเล่าแล้วก็อัปโหลดให้เพื่อนๆได้ฟังทุกๆวันอังคารนะคะเรื่องสั้นเหล่านี้เป็นเรื่องสั้นที่จบภายในตอนเต็มไปด้วยความลึกลับแปลกประหลาดบางเรื่องก็มีตัวละครเป็นคนบ้างไหม <laughs> เป็นภูตผีปีศาจบ้างนะคะโดยตอนแรกนะคะก็ทางเพจเรานะคะก็คือผังนี่แหละเล่าไปเป็นเรื่องของการสอบที่ศาลเจ้านะคะซึ่งถ้าหากใครไม่ได้ฟังก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ในช่อง YouTube ของเรานะคะหรือว่าเลือกดูจาก playlist อันนี้ก็ได้นะคะโดยเรื่องสั้นทั้ง400กว่าเรื่องเนี่ยจะไม่มีเนื้อหาที่ต่อเนื่องกันนะคะก็จะถือว่าเป็นเรื่องสั้นที่จบในตอนเพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเลือกฟังบางเรื่องได้ตามความสนใจเลยเนาะ ค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเรื่องที่เราเนี่ยด้วยความที่ต้นฉบับอะค่ะเป็นภาษาจีนไม่พอเป็นนวนิยายที่แต่งขึ้นประพันธ์ขึ้นในสมัยราชวงศ์ชิงนะคะทำให้ภาษาเนี่ย ก็มีความยากพอสมควรนะคะผักก็อ่านจากตัวต้นฉบับแล้วก็ดูตัวที่มีคนแปลออกมาเป็นภาษาปัจจุบันด้วยแล้วก็อ่านจากบทวิเคราะห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าหากมีจุดไหนที่ผิดพลาดก็ ตักเตือนได้แนะนำได้เช่นเดียวกันนะคะก็เม้นตรงช่องคอมเมนต์เลยนะคะก็จะพยายามปรับปรุงเรื่อยๆนะคะโดยเนื้อหาในตอนที่2ของวันนี้นะคะผักแปลแล้วก็ได้ชื่อเรื่องออกมาอาจจะไม่เพราะมากนะคะแต่แปลแบบตรงตัวเลยชื่อตอนในตอนนี้นะคะใช้ชื่อว่าคนในหูค่ะ คนในหูเอ๊ะที่อยู่ในหูเนี่ยเป็นคนหรือเปล่าหรือเป็นอะไรแล้วทำไมต้องไปอยู่ในหูจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งนั้นเนี่ย มันอยู่ในหูจริงๆหรือเปล่าหรือคืออะไรก็เพื่อนๆก็คงจะมีความเห็นมีคำถามอยู่มากมายเหมือนกับผักตอนแรกที่อ่านหัวข้อค่ะเอ๊ะอะไรคนในหูอย่างเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาฟังกันแล้วเราลองมาดูว่าเราจะได้คำตอบจากคำถามที่เราตั้งขึ้นมาเยอะแยะมากมายอยู่ณตอนนี้หรือเปล่าโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปฟังกันเลยเนาะ ถันจิ้นเซียนเป็นบัณฑิตท้องถิ่น เขามีความเชื่อในเรื่องของการฝึกฝนพลังลมปราณ ทุกๆวันเขาจะฝึกฝนพลังลมปราณโดยไม่มีวันหยุดหย่อน ไม่ว่าฝนตกแดดออกหรือฟ้าร้องก็ตาม เขาก็ยังฝึกมันอย่างตั้งอกตั้งใจ เวลาผ่านไปนานนับหลายเดือน เขามีความรู้สึกว่าเนี่ยตัวเองเชี่ยวชาญในศาสตร์แขนงนี้ยิ่งนัก วันหนึ่ง ระหว่างที่เขากำลังนั่งทำสมาธิในท่าดอกบัว ชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาในหูของตัวเอง มันเป็นเสียงเบาๆ คล้ายกับเสียงของแมลงวันพูดขึ้นมาว่า เห็นหรือยัง แต่เมื่อถันจิ้นเสวียนลืมตาขึ้นมา เขากลับไม่ได้ยินเสียงนั้นอีกแล้ว และเมื่อเขาลืมตาและนั่งทำสมาธิอีกครั้ง เขาก็ได้ยินเสียงเล็กๆนั้นดังขึ้นมาอีก บัณฑิตหนุ่มคิดในใจ สงสัยเป็นเพราะว่าผลของการฝึกพลังลมปราณของเขาเป็นแน่ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกดีใจลึกๆอยู่คนเดียว หลังจากนั้นในทุกๆวันที่เขาฝึกฝนพลังลมปราณ ถันจิ้นเสวียนก็จะคอยเงี่ยหูฟังเสียงเสียงนั้น คิดว่าถ้าหากได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เขาจะลองตอบกลับไป และเมื่อเขาลืมตาว่ามองเห็นสิ่งใด เขาก็จะได้รู้สักทีว่ามันคืออะไรกันแน่ ต่อมาอยู่ดีๆเขาก็ได้ยินเสียงเสียงนั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง เสียงเสียงนั้นถามเขาด้วยคำถามเดิมว่า เห็นหรือยัง ถันจิ้นเสวียนคราวนี้ไม่พลาด เขาตอบกลับไปว่า มองเห็นแล้ว ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกเหมือนมีตัวอะไรเนี่ยไต่อยู่ในหูของเขา สิ่งนั้นเนี่ยมันค่อยๆปีนออกมาจากรูหูของเขา ถันจิ้นเสวียนลืมตาขึ้นมามองอย่างช้าๆ และพบว่าสิ่งนั้นเป็นคนตัวเล็กท่าทางดุร้าย เจ้าตัวน้อยมีความสูงเพียง3 นิ้วกว่าๆ ใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว มองดูราวคล้ายๆกับตัวเย่ชา มันพลิกตัวลงมาจากฝ่ามือของเขา แล้วก็ตกลงบนพื้น ฐานจิ้นเสวียนตกใจ ทั้งสองคนมองหน้ากัน ดูท่าทีกันอยู่สักพัก ก็คิดว่าถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยขยับก่อน ก็ค่อยคิดอีกทีนึงว่าจะทำอย่างไร ถ้าว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไร ก็มีเพื่อนบ้านของฐานจิ้นเสวียนมาเคาะประตูเรียกเพื่อจะยืมสิ่งของบางอย่างจากเขาซะก่อน เจ้าตัวประหลาดเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูมันก็ตื่นตระหนกตกใจ มันมองไปรอบๆ ท่าทางคล้ายกับหนูที่กำลังจะมองหารูหรือรังอะไรสักอย่างเพื่อที่จะหลบซ่อนตัว แต่ขณะนั้นฐานจิ้นเสวียนก็กลับหมดสติลงไป เขารู้สึกเหมือนวิญญาณได้ออกจากร่าง ไม่รู้เจ้าตัวเล็กนั้นได้หายไปไหนแล้ว เพราะหลังจากฐานจิ้นเสวียนฟื้นขึ้นมาก็มองไม่เห็นมัน ทว่าฐานจิ้นเสวียนได้เสียสติกลับกลายเป็นคนที่พูดจาไม่รู้เรื่อง ใครถามอะไรก็ได้แต่ร้องไห้อยู่ตลอดเวลา บัณฑิตหนุ่มได้รับการรักษาอยู่ราวๆครึ่งปี ก็กลับมาได้สติดังเดิม จบแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่า ผู้ฟังเนี่ยท่านผู้ฟังทุกคนเนี่ย ได้ฟังเรื่องราวแล้วจะได้รับคำตอบจากคำถามที่ ตั้งกันเอาไว้ ก่อนที่จะฟัง นวนิยายหรือว่าเรื่องสั้นเรื่องนี้หรือเปล่านะคะสำหรับตัวผักเนี่ยตอนแรกคำถามว่าเยอะแล้ว พออ่านจบปุ๊บคำถามเยอะกว่าเดิมอีกค่ะทีนี้เหมือนเดิมนะคะว่า ด้วยความที่เรื่องสั้นเนาะมันก็จะมีความแบบมาแบบงงงจบแบบงงงบางเรื่องก็จะมีคำถามอยู่มากมายนะคะผักก็ไปตามหาบทวิเคราะห์จากบทความวิชาการต่างๆนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงบทวิเคราะห์ตรงนั้นนะคะเรามาดูก่อนว่ามันจะมี คำศัพท์มันจะมีคำเฉพาะเล็กๆอยู่2ตัวนะคะที่บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เนาะผักก็ไปหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะอย่างแรกก็คือตอนช่วงที่ฐานจิ้นเชียนนะคะนั่งสมาธิบอกว่าเป็นช่วงที่นั่งสมาธิท่าดอกบัวเนาะนั่งสมาธิท่าดอกบัวเป็นอย่างไรก็คือตามภาพที่ทุกท่านได้เห็นนั่นเลยเนาะ พอเห็นแล้วก็จะแบบโอ้อ๋อท่านั่งแบบนี้นี่เอง ทีนี้ต่อมานะคะคำว่าเย่ชาที่บอกว่าฐานจิ้นเชียนเนี่ยลืมตาขึ้นมาแล้วก็เห็นไอ้ตัวสัตว์ประหลาดตัวเล็กนั้นเนี่ยมันมองคล้ายๆกับตัวเย่ชาเย่ชานะคะรากศัพท์เนี่ยเป็นคำที่มาจากคำสันสกฤตนะคะโดยจริงๆแล้วนะคะแปลไปแปลมามันก็คืออสูรที่เป็นจำพวกยักษ์นะคะพูดง่ายๆก็คือ ตัวของฐานจิ้นเชียนเนี่ยมีความรู้สึกว่าไอ้ตัวเล็กตัวนั้นเนี่ยมันจะคล้ายๆกับยักษ์ตัวจิ๋วอะค่ะ โอเคทีนี้นะคะมาเรื่องของการวิเคราะห์นะคะผักก็ไปตามหาบทความวิชาการแล้วก็ตามกระทู้ตามบอร์ดต่างๆนะคะที่มีคนเข้ามาถกกันถึงความหมายโดยในของเรื่องสั้นเรื่องคนในหูอันนี้เนาะเพราะว่ามันมาแบบสั้นๆจริงๆนะคะ ที่นี่นะคะผักก็แบ่งเรื่องบทวิเคราะห์เนี่ยผักแบ่งออกเป็น2แบบนะคะ2กลุ่มกลุ่มแรกนะคะเรามาพูดถึงกลุ่มแรกกันก่อนเขาบอกว่า เรื่องพวกนี้นะคะเปรียบเทียบได้กับวิถีของการฝึกลมปราณบางท่านเนี่ยหลายๆท่านเลยแหละเอาพูดกันตามตรงหลายๆคนเนี่ยก็ผ่านหูผ่านตามาในเรื่องของซีรีส์หรือว่าหนังจีนกำลังภายในใดๆก็ตามเนาะเราคุ้นเคยกับเรื่องของคำว่าการฝึกลมปราณวิถีของชาวยุทธเนาะทีนี้นะคะพอ ถ้าเราคุ้นเคยกับคำคำนี้เนี่ยค่ะเราก็จะอ๋อขึ้นมาทันทีเลยพอมีชาวยุทธคนหนึ่งฝึกพลังลมปราณไปได้เรื่อยๆฝึกวิทยายุทธไปได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวของคำที่บอกว่าธาตุไฟเข้าแทรกนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องสั้นเรื่องนี้นะคะเขาก็จะพูดถึงว่าฐานจิ้นเชียนเนี่ยเป็นบัณฑิตที่คลั่งไคล้ในเรื่องของการฝึกลมปราณเนาะแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็ได้ให้ความเห็นไว้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าตอนช่วงที่ฐานจิ้นเชียนเนี่ยได้ยินเสียงของเจ้าตัวเย่ชาหรือว่าเจ้าตัวยักษ์จิ๋วเนี่ยค่ะมันเหมือนกับการชี้นำหรือว่าการเชื้อเชิญ เขาเนี่ยเข้าสู่วิถีมารนะคะซึ่งเราลองดูว่า ตอนหลังเนี่ยค่ะพอฐานจิ้นเซียนเนี่ยลืมตามาเจอเจ้าตัวเย่ชาตัวนี้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาอาจจะ สามารถสู้ได้อย่างไรก็ตามนะคะมันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ถ้าเป็นในภาษาซีรีส์เขาก็ใช้คำว่าธาตุไฟเข้าแทรกเนาะก็ทำให้สติฟั่นเฟือนไปได้ราวๆครึ่งปีนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนจบก็จะค่อนข้างเป็นปลายเปิดว่าเขาอาจจะเอาชนะมันได้ในที่สุดหรือว่าอุปสรรคหรือว่าวิถีมารที่มาเชื้อเชิญเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้มีกำลังที่แก่กล้ามากนักตรงนี้ก็ไม่ได้มีเฉลยออกมาเนาะทีนี้นะคะเรามาดูเรื่องของ บทวิเคราะห์ในตอนที่2ที่ผักแบ่งเอาไว้นะคะเขาก็เปรียบเทียบว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับแง่มุมในการใช้ชีวิตแบบของพวกเราคนทั่วไปเลยนะคะมันจะมีช่วงหนึ่งของเรื่องสั้นที่มีการบอกว่าฐานจิ้นเซียนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาฝึกลมปราณแล้วเขามีความเชี่ยวชาญในแขนงนี้เป็นยิ่งนักเพราะว่าเขาเฝ้าเพียรพยายามในการฝึกมันทุกๆวันเลย ทีนี้นะคะพอเรามาเทียบกับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเวลาที่คนเราอะค่ะเราฝึกฝนหรือว่าหมกมุ่นคลั่งไคล้อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่เราอาจจะมีความหยิ่งทะนงในตัวเองอยู่บ้างลึกๆก็คงไม่ใช่ทุกคนนะคะอันนี้ก็พูดถึง ตามสิ่งที่เขาวิเคราะห์มานะคะก็พอมีสิ่งนั้นเข้ามาหรือเรียกง่ายๆกันเนาะเรียกว่าอีโก้นะคะทีนี้เนี่ยท่าทางของเราพอเรารู้สึกว่าโหเรารู้สิ่งนี้เรารู้ศาสตร์นี้แล้วเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่รู้ตัว แต่ว่าคนภายนอกอะค่ะเขาอาจจะมองเราแบบ เจ้านี่แบบผีบ้าไปแล้วดูแบบไม่เต็มเต็งดูเหมือนคือพอเรามีความหยิ่งในสิ่งนั้นมากๆอะค่ะมันก็อาจจะแสดงออกให้คนภายนอกเห็นในลักษณะนี้ก็ได้ เพียงแต่ตัวเรื่องสั้นที่เล่าไปอะค่ะมัน มีการถ่ายทอดออกมามีการให้เราเห็นถึงภาพลักษณ์ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นแสดงออกถึง การเสียสติหรือ การ ที่กลายเป็นคนบ้าของตัวฐานจินเซียนให้เราเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะว่าคนที่มีอีโก้มีความหลงในตัวเองมากเกินไปมันก็จะเหมือนกับคนบ้าในสายตาของคนอื่นนั่นเองนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผักก็มีความรู้สึกว่าตัวของคุณผูซงหลิงผู้เขียนเรื่องนี้นะคะก็ได้ชี้แนะแล้วก็ได้ให้พวกเราได้เห็นถึงจุดจบที่ดีของบัณฑิตที่มีนามว่าฐานจิ้นเฉียนในตอนท้ายที่มีการบอกว่าเขาสามารถรักษาอาการนั้นหายได้ในที่สุดนะคะถึงแม้ว่าจะใช้เวลาถึงครึ่งปีก็ตามเนาะ โอเคค่ะจบแล้ว ในตอนนี้เนาะในสัปดาห์นี้นะคะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรจะแนะนำอย่างไรก็ได้นะคะในช่องคอมเมนต์ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็อยากให้ อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรอะคะอยากได้กำลังใจสักหน่อยนึงละกันเนาะจริงๆแล้วเรื่องของการเล่าในเรื่องประหลาดในห้องสมุดเหลียวใจตรงนี้เนี่ยผักก็ตั้งใจที่จะทำมันให้เป็นงานวิจัยของตัวเองด้วยนั่นแหละแต่ก็อยากที่จะได้กำลังใจจากเพื่อนๆทุกคนเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผักก็จะพยายามทำให้ทันเนาะในวันอังคารเหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาของสัปดาห์หน้าเนี่ยแอบสปอยนิดนึงนะคะผักแปลเอาไว้คร่าวๆนะคะว่าความเปลี่ยนแปลงของซากศพเนาะเห็นไหมแค่เกริ่นออกมาชื่อเรื่องก็ดูแบบโอ้แม่เจ้าหรูหรามาเห่าฮ่ง หรือว่าซากศพก็ได้นะคะเนื้อหาในสัปดาห์หน้า แล้วก็ที่บอกว่าไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าแต่พยายามให้ทันเพราะว่าเนื้อหาของเรื่องสั้นในสัปดาห์หน้าค่ะค่อนข้างยาวแล้วก็สำหรับผักนะคะผักมีความรู้สึกว่า มีความตื่นเต้นและเร้าใจอยู่ในนั้นบรรยากาศก็จะได้มีความแบบ อารมณ์ดูสิคะชื่อเรื่องซากศพอย่างเงี้ยความเปลี่ยนแปลงของซากศพอย่างเงี้ยดูแบบมันต้องเป็นอะไรที่น่ากลัวแน่นอนเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวขอไปฝึกนิดนึงนะคะไม่ค่อยมีความมั่นใจในเรื่องของการเล่า หนังผีเล่า เรื่องราวสยองขวัญมากสักเท่าไหร่ทุกวันนี้เล่าทีไรก็กลายเป็นเรื่องตลกทุกทีอย่างไรก็ตามก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่หลงเข้ามาฟังในเทปนี้ด้วยนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะชื่นชอบเนาะโอเคค่ะงั้นสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่อีกทีนึงนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ